ได้เวลาเจ้า จะทำน้ำพริกเจ้า น้ำพริกในฤดู <laughs> นี่เจ้า <laughs> ว้าว อะไรเอ่ย <laughs> เห็ดถอบลิตรหนึ่งเจ้า พริกสามชนิด พริกสามสี่ชนิด หอมแดง หอมเตียม เดี๋ยวก็จะมีกะปิ มีห้า อึ๊บ นี่เจ้า ไปผ่อในตู้เย็น โอ้ มีพริกหลายชนิด ก็ว่ามันอย่างใด เป็นว่า ที่น้องพลเปิ้นทำเปิ้นก็ซื้อแหมพริกหนึ่ง ที่ลูกสะใภ้ทำก็แหมพริกหนึ่ง ที่เราทำก็แหมพริกหนึ่ง ก็เลยเอา เอาสุนกันเสียเลย <laughs> วันนี้วันอาทิตย์เจ้า ดอนจืนเจ้า ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่เจ้า วันอาทิตย์ เอ่อ วันที่หนึ่งแล้วเจ้า โอ้โห วันนี้มีลุ้นกับเปิ้ลเนอะ วันนี้เรามีลุ้นกับเปิ้ล เอ่อ เที่ยงสิบสามนาทีเจ้า อาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนาแล้วเจ้า แต่ว่าเราสั่งเห็ดถอบ สามลิตรที่แม่หลวง แม่หลวงกอบ ป้าหลวงอาทิตย์ สามลิตร เอาส่งมาให้พี่สาวสองลิตรยังบ่ถึงเตื้อ เราก็เอาไว้ลิ้นนะ เอ๊ะ ก็เป็นกำกึดว่าเราเหี้ยได้กิน เราเหี้ยได้ทำ เพราะว่า อ่า เขี้ยวเราบ่ดี เออ เลยกึดใจได้ เอา เอาแป้งน้ำพริกจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาบด <laughs> เอาให้มันกินได้เห็ดสักเตื้อนะเจ้า น้ำพริกนี่ก็ลิตรหนึ่งนี่โอ้กินได้เมินอยู่เนี่ย เราจะเป็นน้ำพริกแบบแห้งๆนะเจ้า <sighs> คิดได้แล้วก็ดีใจ คิดเมนูออก ตอนแรกว่าเนี่ยได้จะได้กินกับเปิ้ล เคี่ยวก็บ่ดี <laughs> เพราะเนี่ยก็เจ้า <laughs> มีตึงจินดาเขียวจินดาแดง มีตึงพริกหนุ่ม มีตึงพริกขี้หนูสวน แต่ละคนก็ซื้อแต่ละพริก วันนั้นน้องกรไปซื้อพริกแห้ง โอ้ ซ้ำได้อัน เฮาก็ว่า เขาหั่นพริกแห้งแล้วก็เติงหาอุ้ย มัน มันเป็นขาวๆเป็นพองอ่ะเจ้า มันเหมือนพริกเป็นพองอ่ะ <laughs> สมัยก่อนอุ้ยมันเก็บพริกปะก็เอาตากอย่างนั้นแล้วมันก็สีขาวๆเนาะ โอ้ พี่สาวฟังว่าหั่นพริกแล้วก็เติงหาอุ้ย พี่สาวว่าว่ามันเป็นพริกกะเหรี่ยง โอ้ เผ็ดขนาดเลย ก็อู้กับลูกตะกี้ว่า โอ้ แม่ต๊องไส้แม่สบายดี แม่ต้มไก่ต้มหยังแม่ก็ตุ๊บพริกใส่เอา บ่ได้ตำ <laughs> วันนั้นลูกไปข้าวต้ม เปิ้นเอาโรยหน้าหื้อ ปะโธ่ โอ้ แสบท้องแสบไส้เจ้า <laughs> ตะกี้ฝนตกมาหน้อยเจ้า ก็ยังดี ได้บรรยากาศ <laughs> สวัสดีเจ้า ก็เดี๋ยวก็เอาแหมคลิปนึ่งนะ เออ เดี๋ยวก่อนเนาะ นกก็มี นกก็แฮปปี้กั๋นเนาะ อากาศเย็นสบาย นกต้นไม้มีความสุขกั๋นเนาะ โอ้ อ่า หน่อ หน่อซางหม่นเขาเจ้าออกหน่อบ่เล่น ก็ได้แหมสี่ห้ากอเนี่ย จะเอาไว้แป๋งตูบ ถ้าแป๋งตูบนี่มีเสาแล้วเจ้า มีเสา มีก๋อน คือแป๋กะปิพ่องมีก็ไม่สั่งหั้นเก๊าเดียว แล้วก็เขาได้ อ่า ซางหม่นแหมเจ้า <laughs> ยังหายใจ๋อยู่แล้วเนาะ ยังมีลมหายใจ๋อยู่ <coughs> สมองก็บ่ต๋ายเตื้อ <laughs> ทำได้ ทำไป <laughs> พริกเริ่มหอมแล้วเจ้า คั่วกำเดียวหอมละ หอมหอม ไปบ่ปอหอมอันนี้ตวย หอมเห็ดถอบตวย เออ ตำน้ำพริกเห็ดถอบแล้วก็จะได้ตำน้ำพริกเห็ดลมหาเมาะ <laughs> แมงมันยังบ่ได้กิ๋นเตื้อ หมดไปแล้วบ่ฮู้ มันแปงล้ำไปอะเจ้า <laughs> คือเห็ดถอบนี่เปิ้นเอามาขายอะ อย่างแม่หลวงเปิ้นก็มาขาย เปิ้นก็เอามาส่งเนาะ อย่างแมงมันนี่ เปิ้นขายกาด เปิ้นจะบ่มีใผเอามาส่งหื้ออะ เดี๋ยวก่อน วันหลังจะสั่งแม่หลวงกรอบเนี่ยแน่นอน สักเกิ่งกิโลเนาะ ตำน้ำพริก ตำเยียะเนาะ เหมาะขนาดเจ้าเพื่อนๆ <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะปั้น <laughs> อ่ะ คั่วไปก่อนหื้อสุก <laughs> ครบสูตรเจ้า <coughs> ใส่ อ่า อะหยังก็ หน่อไม้ส้มไปหาขวดนึ่ง ก็กิ๋นได้เมินอยู่เนี่ย กิ๋นสุดปี๋วะฮะ ต้องฮอดปี๋หน้าปู้น ตอนนั้นอัน เปิ้นเปิดร้านขาหมูปะกะ ที่กูเสือปะกะ ข้าเจ้าก็แปลงอันหน้าเห็ดถอบเนี่ย ข้าเจ้าก็ผัด ผัดเห็ดถอบใส่หน่อไม้ส้มหมูสามชั้น เขาเขาอวดลำกัน น้องๆอวดลำกัน เพื่อนๆ เฮาอัน คั่ว เฮารวนหมูฮื้ออัน หมูสามชั้นอะเฮา รวนฮื้อเปิ้น ฮื้อเปิ้นแห้งๆเหนียวๆ มันจะเคี้ยวได้เหนียวนอกๆนะเจ้า มันจะหอมเจ้า อุ้ย เนี่ยวันนี้ก็อร่อยแหมแล้วเนี่ย <laughs> แต่บัดเดี๋ยวข้าเจ้าต้องใส่ต้องใส่บ่ค่อยไหว เดี๋ยวต้องทำอย่างอื่นกับอะเจ้า จะทำหมู หมูบดทอด หมูบดใส่ เห็ด สามสี่อย่างห้าอย่าง ใส่วุ้นเส้น แล้วก็จะเอาทอดไว้กิน <laughs> จะจะจะเลิกแค่หมูแล้วเจ้า แค่หมูแข็ง ทำหมูบดเอา ได้เห็ดตัว <laughs> คิดปรับปรุงเมนูไปเรื่อยจ้ะ <laughs>
สองคนละ
เรียบร้อยจ้ะ ใส่กะปิไปแล้ว นี่เราก็จะเดี๋ยวก็จะปั่น ปั่นแล้วก็จะเอาพัดแหมกำ จะได้เก็บไว้
ม่วนเนาะ
<laughs>
Yeah, no, no. Mm, mm, mm.
วันนี้ชอบหยุด
<laughs>
<laughs> มาเป็นลูกมือแม่ <laughs> มาเป็นลูกมืออ่ะตำน้ำพริกเห็ดถอบ เดี๋ยวไม่ต้องละละให้มันนั้น แห้งก่อน สวัสดีเจ้า